สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนห้วยยางเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ย่านงัวมันกินกล้าเนาะ เพราะว่ากล้ากะใหญ่แล้วนะ แล้วก็คำสิไล่งัวไปบ่อนอื่นก็อยากให้มันเล็มหญ้าแถวคันนา หญ้างามๆ เนาะ นี่ก็สิเป็นบักเถิกดำแม่ข่อยที่ว่าให้เขามาฉีดยาให้หั้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็กินหญ้าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็กินหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ จ่อยลงหลายเติบ แต่เก่าบ่สบาย บ่กินฮอดหญ้า เดี๋ยวนี้กินแล้ว เสียงกินหญ้าเพิ่น เสียงกัดหญ้าเนาะ คักอีหลี เลี้ยงแต่เฮิงเลยเนาะพี่น้อง มันเลาะกินแถวอันใกล้เข้านี่กะเฮิงเติบ แล้วตอนนี้ก็เลาะขึ้นโคกไปเลยผู้พี่น้อง จุ่มน้ำ จุ่มน้ำเนาะ เหลือแต่ตัวเดียวนี่แหละ ยืนเฝ้าอยู่ตัวเดียวนี่นะ นี่ บักเถิกนี่ ตะบิดเพิ่นหากินแถวอัน แถวคันนี่แหละ ข่อยก็ยืนเฝ้าอยู่ ยังไม่กินกล้า บัดนี้เพิ่นก็กินเฮิงเติบ เพิ่นก็เลาะขึ้นแถวโคก ไปแม่ บักเถิก ไปแม่ บักเถิก เข้าไปปะเพิ่นเลยได้ค่ะ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้อง เสียงฟ้าดังก็อยู่ไกลๆ พู้น หึ่งๆ อยู่เนาะ น้ำก็เต็มอยู่เลย คักว่าสิเนาะ แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นว่าวันพฤหัสหน้าเพิ่นสิดำ คะแนนเพิ่นสิบ่เปลี่ยนใจเนาะพี่น้อง พฤหัสนี่ มื้อนี้บ่ทันเนาะ ดุย ลงไปเฮ็ดหยังลูกตากล้านะฮะ หมู่ไปเหลือตัวเดียวนี่ยังบ่ไปอยู่พี่น้อง หญ้าก็เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วในคันกันเนาะ ไปแม่ ไปแม่ ยับเข้า ยับเข้าพี่น้อง ใกล้ๆ ตากล้านี่เนาะ งัวทั้งคู่ก็สิไปเหยียบตากล้าแถวโน้นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันตั้งแต่ฝนตกรอบใหม่มีน้ำนี่ ทางโน้นอยู่พู้นแล้วก็ตกเลยเนาะ สามตา งัวมันอยากกินหมากม่วง มันไปหาเหยียบไปนะ มันย่างไปต้นหมากม่วงนะ แต่ว่าคำสิไปลัดอยู่ผู้พัด บักเถิกดำตัวนี้ยังบ่ทันได้ไปเนาะ ย่านมันกินกล้านะ ตัวนั้นหาเข้าบ่ทันได้ออกดอกพี่น้อง แต่หาย่านมันเหยียบแล้วก็ มันสิเป็นฮอยงัว แล้วก็เข้ามันก็สิไปโฮมกันนะเนาะ อันนี้ก็ยังเล็มอยู่ อยู่ผู้เดียว ไล่ก็บ่ยอมไปพี่น้องเอ้ย กล้ามันบ่ทันได้ป่ง มันบ่กินดอก แต่ว่ามันเหยียบเนาะพี่น้อง ในใจก็อยากดำอยู่พี่น้อง ย่านมันบ่ทันน้ำเนาะ เพราะว่าปีนี้ก็แปดสองหนแน่ ย่านแบบว่า กว่าสิดำอีกตั้ง 7 วัน ก็ย่านแบบว่าฝนบ่ตกแล้วน้ำแห้งซะก่อนเนาะ ย่างไปก่อนพุ้น เหยียบไฮ่นาแล้ว โอ้ แดดมาแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ย่างตามคันนาไปอยู่ฮ่มต้นไม้นะก่อนพี่น้อง ดอกกระเจียวทะแว่อยู่ ป๊าด จังพอจังฟ้าดังหึ่งๆ พี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะ มื้อแลงนี่เมือบ้านนี่ยันฝนตกหำอยู่ดอกนี่ นี่พี่น้อง แล่นตัวนั้นตัวนี้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้อยู่ตัวหนึ่ง อยู่พุ้นอยู่หลายโต ลัดผู้เดียวเนาะ งัวก็ได้ แดดแหมแดดเจ็บเลย แดดฝนแท้ๆ นี่แดดแหมแดดเจ็บเอาๆ เนาะ เถิกดำมันคือซ่าของหมู่แท้ ป้า ดอกไม้อะนะ งามอีหลีเนาะพี่น้อง ดอกไม้ป่าเนาะ มันเกิดเองมันแถวนี้สิมีเต็มอยู่เนาะ นี่เลยพี่น้อง เขาเอิ้นว่าดอกโมกเนาะ มอสระโอก โมกพี่น้อง แต่ว่าบางหมู่บ้านก็อาจสิเอิ้นคือกันหรือว่าบ่คือก็ได้เนาะพี่น้อง คักอีหลี วันพระนี่ใส่บูชงบูชา บูชมบูชาได้เบิดเนาะพี่น้อง ใส่บูชาได้เลยวันพระ นี่ งามเลย มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นลางเทื่อเพิ่นก็มาไปเก็บ มาเก็บไปบูชาเนาะ นี่เด้ มันสิเป็นดอกแต่ยามนี่นะพี่น้อง โอ้ย แต่ว่ามียางเนาะ ยางถึกมือ พู้นพี่น้อง เต็มอยู่ขาวๆ นะแม่นบ่เนาะ พู้น อยู่พู้นก็มีบ่อนใกล้ๆ ตูบเขา คำบ่อนใดมีบ่หลายก็มีบ่อนละอันสองอัน พู้นนะพี่น้อง แถวงัวน้อยตัวนี้ก็มี ดอกอันนี้งามเลยพี่น้อง ข่อยสะออนเนาะ ตอนนี้งัวก็เลาะขึ้นมาแถวนาโนนเลยเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้คือกล้าที่พ่อข่อยเพิ่นหว่านใหม่แหละเนาะ กะตานั่นกับตานั่น แล้วก็ตานี่สามตาเนาะพี่น้อง แต่ว่าสองตานะมีแต่ฮอยงัว แนวอันทางไปต้นมะม่วงเนาะ งัวมันไปเก็บกินมะม่วงหล่นนะ ตานี่ก็บ่มีฮอยปานใด แต่ก็มีอยู่เล็กน้อย บ่ทันได้ออกซ้ำเนาะพี่น้อง กำลังแบบว่าเริ่มสิแบบว่าแตกตาออกมาเนาะ เม็ดข้าวนะ เพราะว่าลาวก็หว่านได้ประมาณ 2-3 มื้อเลยเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี่อยู่ทางลุ่มพู้นเนาะ บ่อนกล้าเขียว แต่อันนี้ขึ้นมาแถวโนน น้ำก็ยังบ่มีดอกพี่น้องแถวโนนนี่เนาะ นี่ งัวมันสิกินอยู่ไปสิเนาะ ไคอยู่ ก้อนเมฆเข้าไปบังอันตะเว็นไว้แล้ว เมื่อกี้นี่แดดฮ้อนขนาดเลย บักเถิกอันนี้อีกแล้ว ใกล้ตะกร้าตัวนี้อีกแล้ว ยันเหยียบเนาะ ยันเหยียบเป็นฮอยเบิดหั้นดอกพี่น้อง แน่ แน่ มาดมเบิ่งพี่น้อง พู้นตัวนั้นก็เนาะ งัวน้อยก็ตามหลังกันแซวๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไคแน่พี่น้อง ลมพัดมาบ่อยๆ เนาะ เย็นแน่จักหน่อย หญ้าเขียวอยู่นำคันเนาะ งัวตัวนี้ สงสัยท้องอ่อนๆ งัวตัวนี้ ตะบิดเอามาใหม่ๆ คิดว่ามันท้อง มันบ่ได้ท้องเนาะ แต่เดี๋ยวนี้น่าสิเริ่มท้องอ่อนๆ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะ งัวตัวอื่นน่ะอ้วนกว่าเพิ่น แต่พอเดี๋ยวนี้ งัวตัวอื่นผอม เพิ่นผัดเห็นแบบมีเนื้อมีหนังกว่าหมู่แหน่จักหน่อย เพิ่นน่าสิแนมเบิ่งประมาณว่าท้องอ่อนๆ นั่นแหละเนาะ สองแม่ลูกเพิ่นพี่น้อง ใหญ่เติบไปเนาะ ลูกเพิ่นก็ตอนเอามาตะกี้จ่อยๆ หนึ่ง แม่เพิ่นก็พีแล้ว เพิ่นก็พีเติบแล้วก็ใหญ่ขึ้นนำพี่น้องเลย บัดจักหน่อยดำนานี่แฮงยากเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้มันก็เป็นเขาเพิ่นเนาะ นาด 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 เบิ่งนะ อย่าผ่าตะกร้านะ นาด เบิ่ง ฝนตกใส่เปื้อนขี้ตมขี้โคลนเบิดพี่น้อง ในคอกมันเอง ขี้มันเองเลยเนาะ สังกะสีมุงอยู่ แต่ว่าอันฝนสาดมันก็เปียกคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็งัวก็ลั่งขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง พากันหลั่งเขาไหลอ้อยแล้วไหลอ้อยอยู่บนเทียงใหม่เอาทางพุ่นเนาะ ตามหลังก็ยังมีอยู่สองสามตัวเนาะพี่น้อง พอดีแหละดังขึ้นมาทางนี้กะ ถ้าเวลามันเข้าไร่อ้อยผู้เจ้าก็อยู่เที่ยงเนาะ ถ้าเวลามันลงไปกินบ่อนตะกร้ากะ ผู้เจ้าก็ได้ไปยืนเฝ้าอยู่หันเนาะพี่น้อง มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องพู้ คันเวลาอยากกินน้ำก็สิลั่งเข้าหันเนาะ เวลาอันกินน้ำแล้วกินอาหารแล้วอยากมากินอยู่นอกก็ลั่งออกมา โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจซัพพอร์ตและพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีสวัสดีพี่น้อง